รักษาตัวเป็นดินรักษาโลกเป็นนิจสินคุณถ้อยคำสาธโวแพรวทานถือทิฏฐิกุศลกบวงสรวงประกาศเทพเทวดาในการให้เลิกเบิกงาน ดำเนินเจิญพระครูมาอยู่อุ้มคุมอันตรายโสภาขอเชิญท่านเสด็จมา เร็วพลันทัน ประชาชนเออวยงานผู้พัทธสีมา
ได้มารับเครื่องสักการะบูชาในการให้ฤกษ์เบิกงานผูกพัด
วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเน
ระปรมาตปารเมตติยัง
เจ้าคุณสมเด็จ พระมหาวชิรมังคลาจารย์ เจ้า
พร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระ
จังหวัดกระบี่ขอเรียนเชิญครับ
นั่งก็นั่งหมด จับของก่อนพร้อมๆกัน
สังกัปปะ จันโทปนาดาอุปกัปปติ กยานานาเทวะ วันตวัน
ยมยมก่อตั้งหน่อย มาแล้วเจอ อ่า รอด
อ่า
ครับกราบถวายความเคารพ พระเถระ
คลันทานถวายแล้วนุริ
ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่ง ศาสนสถานในวัดวา